ครับ นี่เราเดินเข้าด้านข้างนะครับ ครับ ก็มาถึงจุดที่กราบสักการะก่อนนะครับ ก็จะมีบริการธูปเทียนนะครับ แล้วก็ธูปเทียนนะฮะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นธูปเทียนนะครับ ดอกไม้นะฮะ จุดสถานที่ตรงนี้ได้นะครับ เราก็มากราบขอพรนะครับ นะฮะ เราก็เดินเข้ามาด้านนี้ก่อนนะครับ ครับ ครับ นี่ฮะ จะมีธูปเทียนให้นะฮะ มีดอกบัวนะฮะ แล้วเราก็ร่วมทำบุญกันนะครับ นะฮะ ในตู้นี้นะฮะ เชิญร่วมทำบุญได้นะครับ ครับ สถานที่จุดธูปเทียนนะครับ เราก็มาตรงด้านหน้านะครับ มากราบสักการะองค์หลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ก็จะมีที่จุดนะฮะ จุดธูปนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วก็อย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเราเองนะฮะ แล้วก็ครอบครัวนะครับ นะฮะ ก็หลังจากที่เราจุดธูปได้นะฮะ จุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้วเราก็มาปักด้านหน้านะครับ แล้วก็มากราบขอพรนะฮะ ขอให้หลวงปู่โตนะครับ แล้วก็สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ขอให้ท่านได้โปรดช่วยคุ้มครองลูกช้างนะครับ คุณพ่อธนาวุฒิ อัสดรธีรยุทธนะครับ คุณแม่นุสรา อัสดรธีรยุทธนะครับ เครือญาติต่างๆ นะครับ กัลยาณมิตรทุกๆ ท่านนะครับ รวมถึงขออัญเชิญท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกๆ ชาติ พ่อของลูกช้าง คุณพ่อคุณแม่นะฮะ ขอมาร่วมอนุโมทนาบุญรับบุญกุศลนะครับ จากการได้มากราบสักการะนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ และสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะฮะ และรวมถึงกัลยาณมิตรนะครับ ขอให้หลวงพ่อโตนะครับ และสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ได้โปรดช่วยคุ้มครองลูกช้างนะฮะ เครือญาติต่างๆ นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ และขอให้กัลยาณมิตรทุกๆ ท่านนะครับ เฮงๆ รวยๆ นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ที่ประสบปัญหาก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้แก้ไขปัญหาได้โดยเร็วนะครับ ให้พบได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ นะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้านนะครับ ร่างกายนะครับ สุขภาพนะฮะ คู่ครองนะฮะ บุตรบริวารต่างๆ นะครับ มีเงินมีทองนะครับ ติดขัดประการใดก็ขอบารมีหลวงพ่อโตนะครับ และสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ช่วยปัดเป่าคุ้มครองนะครับ จากร้ายกลายเป็นดีนะครับ ดีก็ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ศัตรูก็ขอให้กลับมาเป็นมิตรนะครับ เป็นสหายที่ดีต่อกันนะครับ นะฮะ บรรยากาศร่มเย็นมากเลยนะครับ เสร็จแล้วถ้าท่านพอมีเวลานะฮะ ขอเรียนเชิญนะฮะ อาจจะสวดคาถาชินบัญชรนะครับ ตะกี้ผมได้สวดไปสามจบนะฮะ แต่จริงๆแล้ว <laughs> ถ้าอยู่ที่บ้านนี่จะสวดแบบได้เลยนะฮะ แต่พอมาอยู่นี่อาจจะตื่นเต้นหน่อย ก็เลยต้องดูป้ายนะฮะ แล้วค่อยๆสวดคาถาชินบัญชรนะครับ ก็ขออนุญาตสวดสามจบวันนี้นะครับ ครับ